สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 76 เสียหมดตัว เดิมทีฝูงชนคันไม้คันมือและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อันดุเดือดที่จะเกิดขึ้นมาถึงตอนนี้ทุกคนล้วนสับสนมึนงงต่างก็สงสัยว่าหากฉินเฟิงสามารถทำให้หลงป้าเทียนร้องไห้ได้ด้วยฝีปากเช่นนี้อีกฝ่ายจะพาพวกเขามาที่นี่เพื่ออะไรกันให้มายืนเฉยๆเท่านั้นหรือ ฉินเฟิงไม่สนใจว่าผู้อื่นจะคิดเช่นไรวันนี้เขามาหาหลงป้าเทียนเพื่อทำการแลกเปลี่ยน โลกนี้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรมีเพียงผลประโยชน์เท่านั้นที่ถาวรความขัดแย้งครั้งนี้ท้ายที่สุดก็ยังขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์อย่างไรก็ตามความขัดแย้งหลักคือสงครามธุรกิจระหว่างฉินเฟิงกับหอเซียนเมามาย นายน้อยฉินคว้าลูกคิดอันเล็กของเขาขึ้นมาอีกครั้งไม่รีบเร่งคิดบัญชีกับหลงป้าเทียนแต่เอ่ยอย่างจริงจังแทนว่ามีใครในเมืองหลวงที่ไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเจ้ากับพรรคของเจ้าบ้างเอาเป็นว่าข้าจะช่วยตั้งชื่อให้ใหม่ก็แล้วกันเพราะหากเจ้าถูกตัดหัวแล้วข้าจะไปขอให้ใครชดใช้หนี้ให้เล่ารอสักครู่ครู่ หลงป้าเทียนไม่รู้ว่าหัวของฉินเฟิงกำลังจินตนาการแผนร้ายอะไรอยู่เขารู้สึกเวียนหัวไปหมด จากหน้าต่างห้องส่วนตัวของหอสุราเจ้าฉางฟู่กับเกาซงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่างก็มีสีหน้าว่างเปล่า การประมือกันครั้งแรกของเขากับฉินเฟิงเกาซงไม่คิดมาก่อนว่าตนจะยกหินทับเท้าของตัวเองใครจะคาดคิดเล่าว่าฉินเฟิงจะโจมตีเขาเช่นนี้ริมฝีปากเจ้านั่นเหนือชั้นยิ่งกว่าจิ้งจอกเฒ่าในราชสำนักเสียอีก พรรคพยัคฆ์มังกรหลงป้าเทียนให้ตายเถอะมันเชื่อมโยงชื่อบ้าบอะไรกันก็ทรงทั้งโกรธทั้งกลัวพลางคิดว่าหลังเรื่องนี้จบลงเขาจะต้องเปลี่ยนชื่อของหลงป้าเทียนให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เจ้าช้างฟู่เคยสัมผัสความร้ายกาจของฉินเฟิงมาก่อนใบหน้าของเขาซีดเซียวพลางกระซิบเสียงเบาว่าเจ้าหลงป้าเทียนนั่นติดกับแล้ว เกาทรงขมวดคิ้วหมายความว่า เจ้าช้างฟู่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันวิธีเดียวที่จะจัดการกับคนบ้าอย่างฉินเฟิงได้คือต้องตีเขาให้หมอบลงกับพื้นทันทีที่ฉินเฟิงปรากฏตัวความรุนแรงเป็นภาษาเดียวที่อีกฝ่ายจะยอมฟังเมื่อใดปะทะกันด้วยฝีปากเจ้าสารเลวนี่ไม่เพียงแต่มีความคิดลึกล้ำเท่านั้นแต่ยังมีปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็วไม่ต้องพูดถึงผู้ชายตัวใหญ่ไร้ไหวพริบเช่นหลงป้าเทียนเลยแม้แต่ขุนนางชั้นสูงในราชสำนักก็มีแนวโน้มที่จะถูกฉินเฟิงบีบให้จนมุมได้ง่ายๆ ทันทีที่เขาเปิดปากหลงป้าเทียนก็พ่ายแพ้แล้ว เมื่อนึกถึงงานเลี้ยงวันคล้ายวันพระราชสมภพของจี้อ๋องฉินเฟิงไม่เพียงผลักดันการศึกกับเป่ยตีด้วยริมฝีปากเท่านั้นแต่ยังทำให้ขุนนางในราชสำนักต้องอับอายผูกสัมพันธ์กับฝ่าบาทและจี้อ๋องอีกทั้งยังสร้างอำนาจทางการเมืองมหาศาลและเดินทางออกมาได้อย่างปลอดภัยเกาสงอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงคำพูดและกลวิธีของคนบ้าเกินกว่าที่คนธรรมดาจะรับมือได้จริงๆ แต่ถ้าใช้ความรุนแรงไปเลย เกาทรงเหลือบมองฝูงชนหนาแน่นด้านหลังนายน้อยฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นถ้าหากลงมือจริงๆก็ยังไม่รู้เลยว่าคนที่จะถูกทุบตีคือใคร ภายใต้การยุยงของฉินเฟิงฉินเสี่ยวฝูหยิบพู่กันกับกระดาษขึ้นมาแล้วกางลงเบื้องหน้าผู้เป็นนาย ฉินเฟิงสะบัดพู่กัน 2-3 ครั้งบนกระดาษส่วนจืดจากนั้นลายมือบิดเบี้ยวก็ปรากฏขึ้นหลังจากเขียนเสร็จฉินเฟิงก็ขอให้ใครสักคนเอาไปแขวนไว้หน้าประตูพรรคพยัคฆ์มังกรบนนั้นมีตัวอักษรขนาดใหญ่3ตัวพรรคหูหนวกคำราม 1 จากนั้นเขาก็เขียนกระดาษแผ่นเล็กๆมอบให้หลงป้าเทียนและเอ่ยด้วยรอยยิ้มชื่อนี้ข้ามอบให้เจ้า หลงป้าเทียนคลี่กระดาษแล้วมองดูเขาโกรธจนแทบจะกลั้นใจตายเมื่อเห็นคำว่าหูหนวกผลาญขนมสองเขียนไว้อย่างบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ฉินเฟิงเขียนคำทั้งหมด6คำ5จาก6เป็นคำเชิงลบซึ่งมีความหมายเสื่อมเสียชั่วร้ายและเหม็นโฉ หลงป้าเทียนรู้สึกกับแน่นในอกแทบจะกระอักเลือดออกมาพี่น้องจากพรรคพยัคฆ์มังกรที่อยู่รอบข้างรู้สึกอับอายจนหน้าแดงหูแดงพวกเขาจะยังมีรัศมีของอันธพาลได้อย่างไรอีก สถานที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะดังอื้ออึงจนแทบจะทำให้หูหนวกผู้คนที่มาร่วมสนุกต่างก็กุมท้องขำจนตัวโยกไปมา ฮ่าฮ่าฮ่าพรรคหูหนวกคำรามเป็นชื่อที่ดีสมกับเป็นนายน้อยแห่งตระกูลฉิน ช่างเสียดสีกันเก่งจริงๆไม่มีคนปกติดีคนใดสามารถคิดคำเช่นนี้ออกมาได้อีกแล้ว นายน้อยฉินต้องการให้พวกเราตลกจนตายใช่หรือไม่ไม่ว่าชื่อหลงป้าเทียนจะสง่างามเพียงใดแต่ก็ถูกเขาเปลี่ยนเป็นหูหนวกผลาญขนมอีกทั้งเมื่ออ่านแยกพยางค์ยังมีคำว่าขี้อีกนี่มันเลวร้ายมาก ข้าหัวเราะกับเรื่องตลกของพรรคพยัคฆ์มังกรได้ทั้งปีเลยล่ะ เกาซงซึ่งแอบสังเกตการอยู่รู้สึกโกรธเกรี้ยวมากพวงแก้มเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันไอเวรฉินเฟิงนี่น่ากลัวเกินไปแล้ว เจ้าช้างฟู่กระแอมไอแห้งๆเพื่อบรรเทาความกระอักกระอ่วนในใจแล้วเอ่ยอย่างสงบว่านายน้อยเกาท่านเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ หากต้องการจัดการกับคนอย่างฉินเฟิงต้องทำในอึดใจเดียวเท่านั้นมิเช่นนั้นคงจะล้มเหลวอีกเป็นครั้งที่3ในแง่ของความไร้กาจไร้ยางอายและสกปรกสมมไม่มีใครเทียบเขาได้มาก่อนทั้งในอดีตและอนาคตฉายาสี่จอมวายร้ายแห่งเมืองหลวงได้มาเปล่าๆเสียเมื่อไหร่กัน รู้เรื่องนี้ไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรแก้มของเกาทรงเห่อร้อนอย่างไรเสียเขาก็สร้างพรรคพยัคฆ์มังกรมากับมือแต่ตอนนี้มันกลับเป็นตัวตลกของใต้หล้าไปเสียแล้วเกาทรงรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าจนชาไปหมด อีกทั้ง ถึงจะรู้ว่าทั้งสองชื่อที่ฉินเฟิงตั้งให้จะน่าอายเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ทำได้เพียงกัดฟันยอมรับท้ายที่สุดเสียหน้าก็ดีกว่าเสียชีวิตมิฉะนั้นชื่อของพรรคพยัคฆ์มังกรและหลงป้าเทียนจะต้องสร้างความขุ่นเคืองให้กับฝ่าบาทอย่างแน่นอน ชูเฟิงกัดริมฝีปากบางเบาๆเมื่อมองดูฉินเฟิงผู้น่าเกรงขามในใจของนางก็เริงร่าหากติดตามอยู่ข้างกายเขาชีวิตย่อมไม่น่าเบื่ออีกต่อไป นายน้อยฉินหยิบลูกคิดอันเล็กขึ้นมาอีกครั้งเอานิ้วแตะน้ำลายที่ปลายลิ้นและคำนวณต่อไปค่างานและวัสดุอยู่ที่100,000 ตำลึงเงินค่ารักษาพยาบาลของช่างฝีมืออยู่ที่20,000 ตำลึงเงินหอสุราตระกูลฉินของข้ากำลังจะเปิดให้บริการอยู่แล้วเชียวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อดันมีปัญหาเกิดขึ้นย่อมต้องจ่ายค่าทำงานล่าช้าหากคำนวณจากรายได้รายวันของหอเซียนมาหมายค่างานที่ล่าช้าต้องได้รับการชดเชยประมาณ50,000 ตำลึงเงิน หลงป้าเทียนแทบจะคุกเข่าให้ฉินเฟิงและขอร้องให้หยุดคำนวณแค่เริ่มต้นก็ปาเข้าไป170,000 ตำลึงเงินแล้ว ฉินเฟิงเจ้า ก่อนที่หลงป้าเทียนจะเอ่ยขอความเมตตาออกมาเขาก็ถูกฉินเฟิงขัดจังหวะด้วยการโบกมือ ฉินเฟิงไม่ใช่คนใจบุญเขาจึงต้องคำนวณอย่างชัดเจนข้าจัดหาคนมามากมายเพียงนี้แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้มาโดยเปล่าประโยชน์จำนวนคน500คนแต่ละคนต้องจ่าย100ตำลึงเงินรวมๆแล้วก็เป็น50,000ตำลึงเงินบวกกับที่ข้าเพิ่งตั้งชื่อให้และช่วยชีวิตเจ้ากับพรรคไว้แต่ละชื่อมีค่า10,000ตำลึงเงินค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน240,000ตำลึงเงิน หลงป้าเทียนคุกเข่าลงดังปึกใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตานายน้อยฉินแม้ว่าท่านจะขายข้าท่านก็ไม่สามารถหาเงินได้มากมายถึงเพียงนั้นในอดีตเป็นข้าเองที่ไม่รู้ความข้าขอร้องท่านโปรดแสดงความเมตตาด้วย เมื่อหลงป้าเทียนคุกเข่าลงลูกสมุนทั้งหมดที่อยู่รอบๆก็สูญเสียจิตวิญญาณพากันเศร้าซึมไปทีละคนหากพรรคพยัคฆ์มังกรทั้งหมดไม่ได้ถูกล้อมไว้เสียจนน้ำหยดเดียวก็ผ่านไปไม่ได้ลูกสมุนเหล่านี้คงทาน้ำมันที่เท้าวิ่งหนีไปนานแล้ว แน่นอนว่าฉินเฟิงรู้ว่าหลงป้าเทียนไม่มีเงินหากหรือพรรคพยัคฆ์มังกรทั้งหมดบางทีอาจจะรวบรวมเงินสัก10,000ตำลึงเงินได้แต่นั่นก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพียงเพราะหลงป้าเทียนไม่มีเงินไม่ได้หมายความว่าคนสองคนที่อยู่ชั้นบนจะไม่มีเงินเช่นกันเสียเมื่อไหร่ ฉินเฟิงรู้สึกได้ถึงแววตาโจรสองคู่ที่อยู่ชั้นบนมาตั้งแต่แรกแล้ว การแสดงเมื่อครู่นี้ล้วนทำให้สองคนนั้นดู คนหนึ่งคือต้นไม้เงินต้นไม้ทองขององค์ชายรอง ส่วนอีกคนเป็นบุตรชายของมหาเสนากาวสำหรับพ่อค้าและลูกขุนนางแล้วสิ่งที่พวกเขามีก็คือเงิน ฉินเฟิงไม่รีบร้อนชายหนุ่มเขียนสัญญานี่และมอบให้หลงป้าเทียน1พักหูหนวกคำรามลองฮูแบงพ้องเสียงกับพรรคพยัคฆ์มังกรลองฮูแบง2หูหนวกพลานขนมลองบีเอเทียนพ้องเสียงกับหลงป้าเทียนลองบีเอเทียน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก